มาดูว่านักเตะเชลซีที่จะออกมาจะเป็นใครนะ103 111พร้อมแล้วจัดเลยฮะท่านผู้ชมนะดูฮะเฉลิมฉลองเชลซีกันหน่อยฮะดูครับผมนะโอ้โหมาว่ะกิจกรรมสงครามนะอังกฤษท่านผู้ชม แบบนี้ได้รู้นะ และนี่คือ Wisdom Top Up ร้านเติมเกม FC Mobile ราคาถูก เติมไวปลอดภัยไว้ใจได้ 100% ทางร้านใช้ระบบ ID Pass เติมง่ายสบายกระเป๋า ไร้ความเสี่ยงไม่ refund จัดให้ตลอด 24 ชั่วโมง ท่านใดสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือ add ไลน์ได้เลยนะครับ คิดจะเติมเกมคิดถึง Wisdom Top Up จัดให้ โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม Gapscan เช่นเคยกับเกม FC Mobile นะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวมาเจาะลึกกันหน่อยในส่วนของกิจกรรม Ragnarok Mighty Winter นะก่อนที่จะมีการอำลากันเกิดขึ้นนะครับผมแลกตรงแลกแต้มแลกนักเตะใครดีนะแต้มชงแต้มฉาดนะพวกแต้มต่างๆเนี่ยยังใช้ได้อยู่หรือเปล่าในส่วนของ part ต่อไปนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวก่อนจะไปเริ่มกันแน่นอนวันนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปกันด้วยเอาให้มันถึง 10,000 sub กับช่องนี้ช่องนี้กันด้วยนะท่านผู้ชมนะโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเราเริ่มในส่วนของข้อมูลนะผมหลายๆคนถามว่าลัสซันเนี่ยจะได้ตอนไหนผมเป็นเม็ดเป็น ST 111นะฮะ มันต้องมาทำกิจกรรมตรงนี้กันก่อนนะท่านผู้ชมนะเอารางวัลตรงนี้ทุกๆอย่างเนี่ยเพื่อมาแลกในส่วนของ ลัสซันตรงนี้นะท่านผู้ชมนะเนี่ยเห็นปะผมไม่แน่ใจว่ามันต้องปลดล็อกหลังจากรับรางวัลทั้งหมดนะก็คือเหมือนต้องเดินตรงเนี้ยให้หมดเลยนะถึงจะได้ลาสั้น111นะตรงนี้นะฮะแล้วก็จะมีปลดล็อก11 ครั้งก็คือจะได้ในส่วนของ Mighty Winter เป็นแต้มจิ๊กซอว์30 อันนะครับผมตอนนี้ผมได้กี่อันแล้ววะ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับผมนะก็อย่าเปิดไปเลยนะได้มา8อันละ ต้องเดินไปเรื่อยนะท่านผู้ชมนะ โอ้นี่ใช้400ครับผมนะไม่พอนะฮะ ต้องขยันเล่นกิจกรรมเอาง่ายๆนะถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ลงไม่ได้เล่นกิจกรรมเนี่ยหรือว่ามาเปิดตรงนี้ก็ได้นะท่านผู้ชมนะได้3 ครั้งนะฮะผมก็จะ refresh ทุกๆวันก็จะได้มา30นะตรงนี้ก็ครบตรงครบแต้มสามารถมาแลกได้ในส่วนของลาสั้นกับแต้มจิ๊กซอว์ตรงนี้นั่นเองครับผมนะเนี่ยเล่นกิจกรรมตรงนี้นะท่านผู้ชมนะ นี่เลยนี่เลยก่อนที่จะอำลากันออกไปแล้วก็ after day break จะเข้ามาในวันพฤหัสหน้านั่นเองครับผมนะโอเคเราเจาะลึกค่าพลังกันก่อนในส่วนของแกลเลอรี่นักเตะนะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ก็เราเดินทางมาถึง part ที่3กันแล้วนะฮะ part ที่3ตัวที่ผมคิดว่าหน้าแรกน่าจับตามองเนี่ยผมมองไปที่ทางด้านของยาตูเร่ตัวแรกนะเพราะว่า CDM ตัวนี้เนี่ยหลายๆคนน่าจะใช้กันค่อนข้างเยอะนะเป็นยาตูเร่ตัวนี้เพราะว่าฝีเท้าตัวนี้ให้มาถึง115นะฮะการยิง104ส่งบอล111เลี้ยงบอล117ตั้งรับ123สภาพร่างกาย119พลังงานให้มา5ดาวเต็มด้วยท่า skill 4ดาวนะฮะแต่ว่าคุณสมบัติเนี่ยให้มาค่อนข้างเยอะนะเห็นป่ะพวก skill พวกอะไรเงี้ย skill แฝงอะไรเงี้ยขยับไปยืนเป็น CM กับ CM ได้ด้วยค่อนข้างที่จะสารพัดประโยชน์นะฮะตัวนี้นะส่วนสูง188ด้วยนะครับผมนะไส้ในประมาณนี้เลยนะผู้ชมนะดูฮะ Work rate เป็นปานกลางปานกลางนะเหมาะมากกับยืน CDM นะแล้วตัวนี้เนี่ยมันใช้แต้มแรกไม่ได้เยอะด้วยไงแค่ 1,000 แต้มนะท่านผู้ชมนะ ประมาณนี้เลยนะแต้มจิ๊กซอว์นะฮะแล้วก็ตัวหนึ่งหลายๆคนบอกว่าเล่นแล้วอาจจะไม่เข้ามืออะไรเงี้ยแต่ว่ายังไงก็ยังเป็นขวัญใจหลายๆคนอยู่นั่นคือทางด้านของดาบิดจิโนล่านะหลายๆคนอยากให้มาเป็น LW มากกว่านะรอบนี้ก็มาเป็น ST นะ111นะยืนเป็น CM กับ LW ได้นะฝีเท้า135การยิง128ส่งบอล106เลี้ยงบอล122ตั้งรับ65สภาพร่างกาย113นะฮะเป็นพลังงาน4ดาวครึ่งถ้า skill 5ดาวเต็มนะสามารถ rainbow ได้ด้วยนะฮะ work rate เป็นสูงปานกลางนะในส่วนของดาบิดจิโนล่าขวา5สาย5ท่านผู้ชมบอกเลยว่าแจ่มๆนะฮะ อีกตัวหนึ่งนั่นคือด้านของ Pavel Nedved นะฮะกับLM 111นะเสียดายนะถ้าเกิดผมว่ามา LW น่าจะสุดกว่านี้นะแต่ว่าไม่เป็นไรผมมา LM ก็ถือว่าฝีเท้าใช้ได้อยู่134ขวา5สาย5การยิง117ส่งบอล115เลี้ยงบอล127ตั้งรับ61สภาพร่างกาย100พลังงาน5ดาวเต็มนะวิ่งไม่มีวันหมดแน่นอนครับผมนะแต่ว่าถ้ามันมา LM อย่างนี้เนี่ยมันทำให้ skill ตรงนี้มันโดนตัดออกไปนะครับผมนะพวกฝีเท้าอะไรเงี้ยมันจะไม่เหมือนพวก LW กับ ST นะที่มันจะได้ up boost ในเรื่องของฝีเท้าเข้ามานั่นเองนะฮะในส่วนของตรงนี้นะเสียดายไปหน่อยนะฮะแต่ว่าพวกท่า skill อะไรเงี้ยก็ทำมาค่อนข้างเยอะนะ work rate สูงปานกลางนะใครจะจัดไปจัดกันได้กับพาเวลเน็ตเวทตัวนี้ใช้ 1,000 แต้มเท่ากับยายาตูเร่เลยนะครับท่านผู้ชมนะโอเคนอกนั้นก็ อาจจะไม่ได้มีเพิ่มเติมนะตัวที่ผมชื่นชอบที่ผมแนะนำอาจจะเป็นทางด้านของกัมเบียโซแล้วกัน CDM 110 นะอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เหมือนจะมีมาใหม่นะผมนะ CDM 110 พลังงาน 5 ดาวเต็มฝีเท้า 106 การยิง 94 ส่งบอล 107 เลี้ยงบอล 114 ตั้งรับ 120 สภาพร่างกาย 118คุณผู้ชมนะ ตัวนี้บอลตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเหมือนกันนะ ใครที่ชอบกองกลางแบบแนวใหม่ๆ ไม่ใช่ตัวเดิมๆอะไรเงี้ย ก็มาจัดกันได้นะครับท่านผู้ชมนะ รวมถึงพวก striker เงี้ยก็สามารถเล่นได้เช่นกันนะตัวนี้ค่อนข้างเท่นะพลังงานก็มา5ดาวเต็มถ้า skill 4 ดาวด้วยนะตัวนี้นะ ใครจะจัดไปจัดกันได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของ part ที่ 3 นะฮะ ส่วน part ที่ 2 เนี่ยตัวที่ผมแนะนำก็จะเป็นตัวเดิมๆนั่นก็คือพวกโรลองบองนะ พลังก็ค่อนข้างเยอะอยู่ครับโรลองบองนะ ผมเพิ่งเปิดได้มานะฮะ นี่นะเป็น CB ตัวหนึ่งนะ ก็พวกกาลินชานะ133นะฮะ กาลินชานะฮะฝีเท้านะ ก็ใช้แต้มไม่เยอะผมนะ กาลินชา 1,000 แต้ม โรลองบอง 1,250 อะไรแบบนี้นะครับผมนะ นี่นะนักเตะต่างๆนะ ส่วนสัปดาห์ที่ 1 ก็แน่นอนแหละหลายคนก็จะแลกไปแล้วนั่นก็คือทางด้านของจอร์จเบสนะ แล้วก็มีชาวตัน คาร์ลอสออเบอร์โตนั่นเองครับผมนะ1,500นะฮะ ชาวตัน 1,250นะฮะ นั่นเท่ากับว่านักเตะที่ใช้ 1,500 1,500 1,500 แต้มในการแลกเนี่ยจะมีแค่ จะมีใครบ้างอะมีไม่กี่ตัวนะมีแค่คาร์ลอสอัลเบโตกับทางด้านของดาบิดจิโนล่าแค่นั้นเลยนะครับผมนะส่วนใหญ่นักเตะจะมาเป็น 1,000 แต้มซะเยอะนะ การรอบนี้นะฮะใครที่สายฟรีผมว่าน่าจะได้แลกหลายตัวอยู่นะในส่วนของนักเตะตรงนี้นะ ประมาณนี้แล้วกันนะผมเดี๋ยวส่วนแต้มในการแลกเนี่ยผมก็ ไปหาข้อมูลมาแล้วท่านผู้ชมนะ ผมคาดว่าอันนี้ไม่ชัวร์นะท่านผู้ชมนะแต่ว่าผมคาดว่าแต้ม Mighty Winter เนี่ยน่าจะยังสามารถแลกได้อยู่ก็คือจะอยู่อีกประมาณ26วันนะก็คือจนจบกิจกรรมหมดเลยอ่ะ แต่ After Daybreak เข้ามาแล้วเนี่ยตัวนักเตะเนี่ยมันก็จะไปอยู่ในส่วนของpart After Daybreak นะผมคาดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะท่านผู้ชมนะส่วนเอาตัวนักเตะ After Daybreak มาแลกตรงนี้ได้ไหมมาแลกแต้มจิ๊กซอว์ได้ไหมผมว่าไม่น่าจะได้แล้วน่าจะแยกส่วนกันนะเพราะว่า ผมเห็นคำว่าเงื่อนไขมันเขียนไว้เนี่ยใช้ได้เฉพาะนักเตะ Ragnarok ในกิจกรรม Mighty Winter OVR 102 บวกขึ้นไปเท่านั้นเท่ากับว่าถ้าเกิดว่านักเตะที่เข้ามาใหม่เนี่ยจะเป็นการ์ดสีชมพูนะที่จะเป็นการ์ด After Daybreak เนี่ยไม่สามารถมาแลกตรงนี้ได้นะครับท่านผู้ชมนะผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะอาจจะเพิ่มเป็นอีก part หนึ่งที่จะเขียนว่าชิ้นส่วนในการแลก After Daybreak น่าจะมาคู่กันเลยเป็นสีชมพูผมคาดว่าน่าจะเป็นทรงนั้นมากกว่านะครับผมนะประมาณนี้แล้วกันในส่วนของการอัปเดตนะผมว่าไม่น่าจะเอากิจกรรมต่างๆเนี่ยมารวมกันนะฮะนี่เลยใครอยากรู้ว่าหน้าตาการ์ดเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมเปิดปฏิทินให้ดูเห็นปะเนี่ยมันจะเป็นสีชมพูชมพูอย่างเงี้ยก็คือช่วงอาทิตย์สัปดาห์หน้าแหละอาทิตย์หน้าก็จะมีอัปเดตเข้ามาเลยในส่วนของ After Daybreak นะฮะ นี่นะมันเขียนไว้ตรงนี้อยู่นะส่วนข้อมูลนะเห็นปะเนี่ย Ragnarok After Daybreak นะจะปลดล็อกในอีก5วันนะผมว่าก็ รางวัลรายสัปดาห์อะไรเงี้ยผมว่าน่าจะมาแยกส่วนแยก part กันเลยนะผมว่าน่าจะออกมาทรงๆนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับกิจกรรมต่างๆนะท่านผู้ชมนะใครที่ยังไม่รับรางวัลต่างๆตรงนี้ก็มารับกันได้นะผมแลกรับมัดชงมัดเชอะไรเงี้ย ได้2ตัว3ตัวนะตรงนี้ฮะค่อนข้างดีเลยฮะ ใครยังไม่รับมารับกันได้นะฮะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวก่อนจากกันไปเดี๋ยวผมเปิดแพ็คอำลาท่านผู้ชมเช่นเคยนะฮะโอเคท่านผู้ชมนะแพ็คที่ผมจะเปิดในวันนี้นะก่อนอำลาท่านผู้ชมนะผมจะจัดในส่วนของแพ็คแชมเปี้ยนนะเป็นสโมสรโลกนะผมนะทีมแรกที่ได้แชมป์รายการนี้นั่นคือเชลซีนะ 2,500 เพชรแดงครับผมนะเดี๋ยวผมจะลอง rate ให้ดูว่าจะเป็นยังไงนะท่านผู้ชมนะเปิด2แพ็คนะกับ FC Point อีกอันนึงนะผมนะท่านผู้ชมพร้อมแล้วจัดเลยฮะ 2,500 เพชรแดงตรงนี้ฮะมาดูว่านักเตะเชลซีที่จะออกมาจะเป็นใครนะ103 111พร้อมแล้วจัดเลยฮะท่านผู้ชมนะ1 2 3 ปัดขวา FC Mobile ครับผมนะดูฮะเฉลิมฉลองเชลซีกันหน่อยฮะดูครับผมนะโอ้โหมาว่ะกิจกรรมสงครามนะอังกฤษท่านผู้ชมแบบนี้ได้รู้นะ CB ฮะเชลซีฮะดูครับ โอ้โหรีไวโควิล103นะ ตรงเดทเป๊ะๆเลยวะ โอเค เดี๋ยวอีกแพ็คหนึ่งครับผมนะ เดี๋ยวลอง FC Point 100 บ้างนะผมนะว่าถ้าเกิดว่าเปิดแบบเสียเงินเนี่ยมันจะดีกว่าหรือเปล่านะ 1 2 3 ไปฮะท่านผู้ชมมาฮะดูว่าเปิดแบบเสียเงินจะดีกว่า แพ็คเพชรแดงหรือเปล่า โอ้โห เอาว่ะไกเซโดเย็ดเค CDM ครับผมนะ โอ้โห TOTS มาจนได้ครับผมตัวแจกฟรีฮะไม่ต่างกันเลย ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะสุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันผมนะครับผมมาเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคนเจอกันฮะ